มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นนะครับใครคิดว่าตัวเองหน้าตาดีขึ้นมาเลยครับ
ไม่มีใครบอกว่าเลือกไม่ถูกเลยเอามาค่ะอลิสเริ่มมาเลยลูก1
เยี่ยม
2 3 4โอ้เด็กเล็กต้องเล่นไม่ได้แน่เลย เอากี่ดีคะ4หรือ5คะ5 คน5 คน เราไม่ได้เล่นทอยลูกเต๋าหรือว่าไฮโลแต่อย่างใดนะคะ
เอาเสื้อดำมาฮะ
ไม่เป็นไรค่ะมี4ใช่ไหม เสื้อดำพี่รุ้นะคะน้องเขาบอกพอดี5 คนพอดี พี่รุ้ตกใจในใบหน้าน้องเขาเหรอคะว่าเราเขาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นลูกหน้าตาทำอะไรมา อ่ะก็ให้คนนู้นคนนู้นคนนู้นไม่เป็นไรค่ะ5 คนนะคะกติกาของเรามีอยู่ว่า ถ้าหากน้องๆคนไหนนะเป็นวิทยาศาสตร์ต้องรู้แน่นอน
ผมอาจจะไม่รู้กัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าใครช่างสังเกตนะคะสังเกตดีๆเดี๋ยวเราจะให้เรียงลูกเต๋าค่ะวางเลยค่ะ วางเลยวางเลยจะวางยังไงก็ได้ วางซ้อนๆกันค่ะวางซ้อนๆกันนะวางเลย
ครับ
วางเลยค่ะ ดูเลยนะคะทั้งหมดจะมีทั้งหมดกี่ลูกคะ ลูกเต๋ามีกี่ลูกคะ5 ลูก5 ลูกนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทายกันดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทายกันดีกว่านะคะถ้าที่ทายถูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้นะคะแต่ถ้าใครทายถูกเดี๋ยวเราจะให้พี่ Ruj ไปเที่ยวด้วย2 วัน 2 คืนเลยเป็นไง
อืม
เป็นไง
เหรอฮะ
โอ้โห น้องบอกว่าทายถูกกันหมดนะคะกติกาของเราค่ะมีอยู่ว่านะเดี๋ยวเราจะให้นับลูกเต๋าค่ะหมดเนี้ย
คือ
ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกกี่เม็ดกี่เม็ด เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะใครทายถูกรับของรางวัลไปเลย
มี5ลูกหมายถึงว่าเราจะถามว่ามีทั้งหมดมีไอ้จุดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ กี่จุด เหรอ
กี่แต้มใช่
กี่แต้ม
ไอ้เม็ดนะมีทั้งหมดกี่แต้ม
เอาละ
มีทั้งหมดกี่แต้มเดี๋ยวให้เวลานับก่อน
เดินไปนับเลยไหม
2นาทีครึ่ง
เดินไปนับเลยไหมครับน้องเดินไปนับเลยนะ นับ1 2 3 4 5 6
อะไรเอานับก่อนลูกนับก่อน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 
เอาใครที่รู้แล้วเก็บไว้ในใจ
นับก่อนนับก่อนนับกันก่อนเลยนะดูด้านบนด้วยนะด้านบนนับนะ ด้านบนนับด้วยนับด้วย
แต่ละคนก็มีวิธีการนับไม่เหมือนกันนะ
นับด้านบนด้วยนะไม่มองผิดนะ
ทราบอยู่ครับทราบ เอางี้ใครคิดว่ารู้ก่อนมั่นใจก่อนยกมือขึ้นตอบเลยครับ
ก่อนจะให้ตอบแล้วเก็บ
เดี๋ยว ทำไมน้องรู้เร็วมาก นี่เขาเดินไปนับนะนี่แบบว่ามองเห็นปุ๊บตอบได้เลย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อย่าเพิ่งตอบดีกว่าถามว่าคิดยังไง
จ้ะลูก
1 จุด 1 จุดบวก2เป็น3บวก3เป็น6บวก4เป็น10บวก
105ตอบว่า105ใช่ไหมคะ105เฉพาะจุดนะด้านล่างไม่นับนะ ด้านล่างไม่นับนะเอาเฉพาะที่เรามองเห็นค่ะด้านล่างเราไม่นับเอาคิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่ เอาเฉพาะที่เรามองเห็นค่ะไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้ทั้งหมด6ด้านของ5ลูกนะคะเฉพาะที่เรามองเห็นเท่านั้น
เอาละเอาละ เอาเฉพาะที่เราเห็นนะครับก็คือด้านนี้นะครับด้านนี้นะฮะด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้
เดี๋ยวใกล้หมดเวลาแล้วนะเหลือเวลาอีก10 วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ
ผมขอตอบคำถามให้ก่อนได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ตอบได้ง่ายมาก0 แต้ม
อ้าวศูนย์แต้มได้ไงคะ
เพราะผมไม่ได้มองเลยมองไม่เห็น
หรือว่ามองไม่เห็นโอ้อ่ะคุณยังตอบก่อนเดี๋ยวใกล้หมดเวลาแล้วนะ
ใช่ อ๋อไม่ work
เร็วเลยค่ะเร็วเลยค่ะ
อ่ะพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวเรามานับมีด้านล่างมีใครทราบไหมคะ
เป็นไง พร้อมไหม
ด้านล่างมีใครทราบไหมเอ่ย
รู้ยัง มีกี่แต้มทั้งหมด
คะ ไม่เห็นฝั่งนี้
เอาไม่เห็นฝั่งนี้ ก็เราไม่ได้เล่นเกมไงเราอยู่ข้างล่าง <laughs> เล่นไม่ได้ แต่ที่เขาให้ขึ้นเราไม่ขึ้นนะ
ร้อนไหมเอ่ยร้อนไหมเอ่ยเหลือเวลาอีก5 วินาที5
อ่ะเดี๋ยวได้คนตอบแล้ว
ค่ะ
ชื่อ
ชื่ออะไรนะ
นิก
นิกน้องนิก
ครับ
น้องนิกตอบก่อนเลยลูก
ตอบว่า
เราเป็นผู้ชายเราต้องตอบก่อนตอบว่า70 แต้มโอ้70 แต้มจำไว้นะจำตัวเลขเอาไว้ในใจนะคะคนนี้คนแรกตอบแล้ว70 แต้มคนต่อไป คนต่อไปตอบว่า59 แต้ม59 แต้มคนต่อไป
เอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากัน
เชิญค่ะ70เหมือนน้องคนนั้นเลยนะ นับแล้วนับแล้วต้องนับทุกมุมนะที่เรามองเห็นนะคะด้านหน้าตรงนี้หนึ่งรอบด้านนี้หนึ่งรอบด้านนี้หนึ่งรอบด้านนี้หนึ่งรอบแล้วก็ด้านบนด้วยนะคะด้านบนด้วย
อย่าลืมนะข้างบนนะครับน้อง
ดูดีๆดู
อ๋อโอเค ผมเชื่อครับอันนี้จริงๆว่าถูกนะ ด้วยความอะไรรู้ไหมน้องมาอยู่ตรงนี้ ค่อยมองไม่เห็นข้างบน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู
ดู คนไหนยังไม่ตอบคะเชิญเลยค่ะเอาไปหาพี่รุธไปหาพี่รุธใกล้ๆตอบว่า
โอเคมา ตอบว่า
75
จุดโอ
คุณไหนคะ เปลี่ยนเหรอคะเป็นคำตอบเหรอ75
อันนี้ตามเข้าไป
75 โอ้ยน้องไม่นับเลยเป็นไง
อ่ะ75หมดเลย
75หมดเลยไม่ใครตอบอย่างอื่นไหมคะ
โอเค
มีใครตอบอย่างอื่นไหมเอ่ย
ครับ
เดี๋ยวเราให้พี่ Ruj เฉลยแล้วกัน ว่า แต้มที่เห็นในหน้าของลูกเต๋านะคะในแต่ละหน้านะที่เราเฉพาะมองเห็นนะด้านล่างเห็นทั้งหมด4ด้านลูกที่2 4ด้านลูกที่3 4ด้านลูกที่4 4ด้านลูกที่5ทั้งหมด5ด้านด้วยกัน
ครับ
นะคะรอบนี้แล้วก็ด้านบนอีก1จุดนะคะตอบว่า ทั้งหมดนี่
ถูกไหมฮะ
เท่าไหร่คะ
ข้างล่างรู้ไหมครับมีข้างล่างมีใครรู้ไหม
ถ้าใครมาดูวันแรกต้องตอบได้
คือจริงๆอ่ะถ้าเดินนับแล้วก็จบไปเรื่อยๆมันก็ได้แหละนะครับคำตอบก็คือ75ครับถูกต้อง
75 แต้ มาปรบมือ
แต่จริงๆเรามีวิธีการคิด
ใช่เป็นวิธีการคิดที่ง่ายมากๆเลยถ้าหากใครมาวันแรกเนี่ย
แบบ พิเศษนะครับต้องบอกว่า
ตอบได้แน่นอน
จริงๆมันตอนแรกผมก็ไม่รู้นะอันนี้คือเขาบอกผมมาอีกทีคือผมไม่ได้เก่งนะครับคือก็จำเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ตอนแรกคุณไม่รู้ ไปเก็บความรู้แล้วกันให้น้องๆไปเล่นที่โรงเรียนได้
ใช่นะครับเขาบอกว่าลูกเต๋านะครับ
ทำไมคะ
มีกี่ด้าน
กี่ด้านคะ
มันจะมีเลขทั้งหมด6เลขใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็คือ1 ถึง6นะครับซึ่งถ้าหากว่าด้านหนึ่งนะครับออกมาเป็น1อีกด้านต้องเป็น
อีกด้านก็เป็น
ถ้าเป็น2ล่ะ
สองแล้วด้านนึงเป็นอะไรคะ ถ้าหากด้านหนึ่งเป็นสองด้านหนึ่งต้องเป็น
แสดงว่าทุกด้านของมันก็คือ
ห้า รวมกันได้
ใช่ด้านตรงข้ามรวมกันจะเป็น7
รวมกันได้7นั่นเองนะคะ
แล้วมันมีทั้งหมด2เขาเรียกว่า3คู่
สามคู่ลูกหนึ่ง
มี3 คู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทั้งหมด21
ถูกต้องคือพูดง่ายๆว่าทั้งหมด6ด้านนะคะจะมีทั้งหมด21แต้ม
ต้อง
แล้วก็ทุกๆด้านตรงข้ามกันรวมกันได้7 เสมอนะ
ใช่ก็จะรวมกันเป็น7 แต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราวางแบบนี้นะครับเราวางเป็น
ค่ะ
แบบนี้นะครับ ก็หมายความว่า จะมีส่วนที่ถูกปิดทั้งหมด2ด้าน
ค่ะ
ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหมครับยกเว้นด้านบนที่เปิดด้านบน
ถูกต้อง
เราคิดก่อนว่า อันนี้ถูกปิดไปข้างบนข้างล่างจาก21แต้มเหลือเท่าไหร่ครับ
ลบไปเท่าไหร่คะ14ถูกต้องลบไป 7
14 นะ 14ใช่ไหมครับอันนี้ก็14นะ14 14 14บวกข้างบน โอเคไหม
ก็คือ
เพราะฉะนั้น14 28
28แล้วอะไรคะ
42
แล้วต่อคะ อึ้งกันเลยนะคะ
นี่บวกเลขไม่ได้กันเนาะ56
เราก็อึ้งเหมือนกัน 56 56บวกอีกลูกหนึ่ง14 70นะคะ
ถูกต้อง แล้วบวกอีก5เป็น
75นี่แหละค่ะคือเฉลยนะง่ายๆง่ายๆเลยไม่ต้องมาเสียเวลาเดินนับด้วย
ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับอันนี้เขาก็สอนผมมาอีกทีขอบคุณมากครับ
ต้องสังเกตบอกเราวิทยาศาสตร์